สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีข่าวดีจะมาบอกค่ะ ก็คือ ไอบิสเพนท์ นะคะ แจกหุ่นฟรีค่ะ ซึ่งมันแจกในแอปของมันเลยนะคะ โดยวิธีการจะทำยังไงให้ไปดูในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ กดเข้าไปในงานที่เราต้องการจะใช้นะคะ เลือกหน้ากระดาษที่เราต้องการให้หมดค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเข้าไปค่ะ พอเรากดเข้าไปแล้วกดที่มันเป็นรูปเอ่อคล้ายๆรูปภาพนะคะ แล้วก็อันแรกเลยค่ะ อันที่ขึ้นตัว P สีเหลืองตัวนั้นนะคะ มันจะต้องใช้เงินซื้อนะคะ แต่ถ้าอันที่ไม่ขึ้นสามารถใช้ได้ค่ะ ลองเลื่อนดูค่ะ สมมุติว่าเราต้องการหุ่นอันนี้นะคะ เราก็กดเลือกหุ่นที่เราต้องการเลยค่ะ มันสามารถย่อหรือว่าขยายได้นะคะ แล้วก็ปรับตามที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วก็ที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ก็คือมันสามารถลงพื้นหลังแบบนี้ได้ค่ะ ทุกคนสามารถเลือกเป็นสีที่เราต้องการได้นะคะ อันนี้เป็นแค่วิธีการสาธิตนะคะ แล้วเราก็สามารถวาดทับไปได้เลยค่ะ หรือเราจะใช้หุ่นตัวนี้เป็นเอ่อวาดเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ รบกวนกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ครบ หนึ่งพัน ไวๆค่ะ
O grave faz
One, two, three. Think I got you beat.
Hey, I'm getting ripped tonight. R I P that pussy, yeah.